มาดูอีกหนึ่งภารกิจนะคะของกองบังคับการควบคุมที่สามกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์สองได้รับแจ้งค่ะว่ามีขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดข้ามชาติโดยใช้เส้นทางลำน้ำเหืองลักลอบนำยาเสพติดจากฝั่งสปป.ลาวเข้ามาในพื้นที่บ้านอาฮีบ้านหนองปกติแล้วก็บ้านแกกม่วงหน่วยเองจึงได้จัดกำลังพลวางกำลังเฝ้าตรวจต่อเนื่องนะคะเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ช่วงเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีค่ะขณะเจ้าหน้าที่ทำการตรวจการด้วยกล้องตรวจการเวลากลางคืนก็ได้พบชายไม่ทราบสัญชาติจำนวนสามคนนะคะกำลังแบกสิ่งของต้องสงสัยเดินข้ามลำน้ำมาจากฝั่งสปป.ลาวเข้ามายังฝั่งประเทศไทย เมื่อกลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะขึ้นมาถึงฝั่งไทยก็ได้วางสิ่งของไว้บริเวณริมตลิ่งฝั่งไทยเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเมื่อกลุ่มบุคคลดังกล่าวทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะคะก็อาศัยความมืดและก็สภาพพื้นที่ที่ชำนาญวิ่งหลบหนีลงแม่น้ำเหืองไปได้เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ก็ไปพบกระสอบต้องสงสัยจำนวนสองกระสอบวางอยู่ จากการตรวจสอบภายในกระสอบก็พบยาไอซ์ค่ะบรรจุอยู่ในห่อชาสีน้ำเงินห่อหุ้มด้วยพลาสติกใสจำนวนมากหน่วยได้ประสานงานกับตำรวจสภ.โพนทองฝ่ายปกครองอำเภอท่าลี่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่หกแล้วก็ชุดปฏิบัติการข่าวที่หนึ่งกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีไปเข้าร่วมตรวจยึดของกลางและก็นำของกลางทั้งหมดค่ะมายังสภ.โพนทองเพื่อทำการตรวจนับ ผลการตรวจนับของกลางก็พบว่าเป็นยาไอซ์จำนวนหกสิบห่อน้ำหนักประมาณหกสิบกิโลกรัมทางหน่วยได้ทำการบันทึกภาพถ่ายแล้วก็บันทึกวิดีโอไว้นะคะเป็นหลักฐานพร้อมกับนำของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.โพนทองเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ